บรรยากาศเดี๋ยววันนี้นะคะ ดูเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ขอดูใกล้ๆนิดนึงค่ะ ผลงานของดาวนะคะ ขอบคุณนะคะ บรรยากาศงานในวันนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่มาคริสตจักร <laughs> ไม่เคยมาก่อนนะคะ บรรยากาศหน้างานนะคะ เดี๋ยวแอบเข้าไปดูข้างในหน่อยนึง อ๋อ ไม่เคยเข้ามาก่อนเลย อันนี้นะคะเป็นเบบีที่ดาวแต่งให้นะคะ นางฟ้า อยากถ่ายกับนางฟ้าจังเลยค่ะ นางฟ้านะคะ บรรยากาศวันนี้จะเป็นสีฟ้าหมดเลยนะคะ บรรยากาศน่ารักจังเลยค่ะ สนใจงานแต่งหน้าทำผมก็สามารถติดต่อได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ช่างผมไปไหน โชว์หน้าช่างผมไหมคะ <laughs> อุ้ยช่างผมสวย